สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายรัชพลศิริสาครได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ค่าเสียหาย10ล้านไม่มีจริงคดีน้องชมพู่ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ครับ ตอนนี้ในคดีน้องชมพู่ ก็ได้ข่าวว่า มีการขยับในเรื่องของค่าเสียหายจาก5ล้านเป็น10ล้าน ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายอยู่แล้ว ในการจะเรียกค่าเสียหายเพียงแต่ว่าในส่วนนี้ ในส่วนของผู้เสียหายก็ต้องไปพิสูจน์ว่าคุณเสียหายถึง10ล้านหรือเปล่า หรือ อยากจะเรียก20ล้าน30ล้าน50ล้านก็แล้วแต่ เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายอยู่แล้วแต่ว่าศาล ก็ไม่ได้ให้อย่างที่คุณขอไปหรอก เพราะว่า ต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าคุณเสียหายอย่างนั้นจริงๆ ถ้าพิสูจน์ได้ศาล ก็ให้แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ศาลก็ไม่ให้ ตามที่คุณเรียกมา ในส่วนคลิปเนี่ยนะ ผมขอชี้แจงในประเด็นเรื่องที่ว่า มีการกล่าวหา ว่าผมเนี่ย ไปตีค่าของชีวิตคนว่ามีค่าแสน 200,000 บาท ขอหลักฐานหน่อยนะครับ ว่ามีประโยคไหนครับ คุณกลับไปดู คลิปใหม่นะครับ ประโยคไหนที่เป็นการตีค่าชีวิตคนที่ว่าค่าแสน 200,000 ขอให้กลับไปดูใหม่ คนที่มาด่าเยอะแยะนะครับ ช่วยกลับไปดูนะครับแล้วก็ช่วยตอบ มาหน่อย คำพูดไหนที่มันเป็นการตีค่าตีราคาชีวิตคนแค่แสน 200,000 ผม พูดตามหลักความเป็นจริง ตามในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่โลกแห่งความเพ้อฝัน แล้วก็ช่วยไปศึกษาข้อมูลเยอะๆ ก่อนที่จะมาด่าผมว่า ในการเรียกค่าเสียหายเนี่ย เขามีวิธีเรียกยังไงบ้าง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภา FC ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับคดีนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะเสียหายครั้งใหญ่หลวง ถ้าผู้ใหญ่ที่มีอำนาจยอมปล่อยให้เข้าไปถึงชั้นศาลตัดสินถึงที่สุดวงเล็บเพราะสาเหตุแค่ลุงคนเดียวก็แย่พอแล้ว ดันมาเอาป้า ไปมโนอีก เลยกลายเป็นคดีที่สเปะสปะ หาทิศทางที่จะเอาชนะ ฝ่ายจำเลยลุงป้าแบบไม่มีลุ้นเลย เลยกลายเป็นโอกาส ที่ดีงามของทีมทนายษิทรา โดยไม่ต้องเหนื่อยมาก แบบที่คิดเอาลุงคนเดียวเพราะ พอเอาป้าเข้าไปเป็นตัวละครเพิ่มอีก คราวนี้ก็จะ หาพยานเท็จ มาประติดประต่อกันให้ดูเนียน ไม่ได้อย่างแน่นอน แค่ขนาดคุณพลคนเดียว ยังต้องใช้เวลาปีกว่าถึงจะประติดประต่อ พอใจพวกเขาวงเล็บ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าศาลจะเชื่อพวกเขาหรือเปล่า วงเล็บกลุ่มผู้ที่สงสารลุงป้าสบายใจได้เลยงานนี้ ก็ขอให้ความเป็นธรรมเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายเทินซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า หลักฐานจากการให้ปากคำครั้งแรกสำคัญที่สุด อย่างแม่น้องน่ะให้ปากคำไปแล้วยืนยันตอนแรกว่าอยู่กับลุงกับป้าที่สวนยางแยกจากกัน3 โมงกว่านี่แหละ พยานปากเอกให้การไปแต่ละครั้ง เขาบันทึกหลักฐานนะแม่ จะมากลับคำว่าสงสัยเพราะคำพูดคนอื่น แม่ว่า แต่ลุงนะ ให้การไม่เหมือนเดิมแม่ให้การเหมือนเดิมไหม ระวังถ้าเงินหมดแล้วเรื่องก็เงียบนะตอนนี้น่ะเขาจะเอาเงินแต่ละฝ่ายให้หมดก่อนพอเงินหมดเมื่อไหร่น่ะ จะร้องโอ้ยนอถัดมานะครับบอกว่าคนไม่รู้อะไรเชื่อสื่อช่องใหญ่ก็ด่าลุงกับป้าอยู่ดีสื่อยังไม่สำนึกผิดอีกนะอนาคตลุงน่ะรวยๆเล่นให้หนักนะสื่อกับพวก FC ฝั่งโน้นน่ะด่าแรงๆลุงจะได้รวยๆความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายษิทรา เบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพดังนี้ครับ สัมภาษณ์สำนักพิมพ์ ABC News จากประเทศออสเตรเลียประเด็นโจ้ถุงดำครับ ขอบคุณที่สื่อใหญ่ต่างประเทศที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับผม ถึงสำนักงานนะครับนอกจากสัมภาษณ์จะเป็นแบบ New Normal ผมใหม่ก็ New Normal เช่นกัน เมื่อไหร่จะผมยาวนะ ไม่ชินเลย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า สระผมทุกวันอย่าใส่หมวก ให้มันโดนแสงแดดโดนอากาศจะยาวเร็วขึ้น มากๆ 1-2 เดือนก็ยาวแล้วพอได้1 เดือนก็ไปตัดขึ้นทรงเอาไว้มันยิ่งจะล่อให้ผมยาวเร็วถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ทนายตั้มประเด็นโจ้หลักฐานชัดเจนแต่มีการจ่อบอกว่า ไม่มีเจตนาฆ่ากระแส กำลังเงียบแล้วแต่สื่อเรียกผู้กำกับ ทั้งที่โดนไล่ออกแล้วเขาคือผู้ต้องหา และอยู่ในชั้นศาลดูแลเรื่องคดีก็คือจำเลยถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้อดีตผู้กำกับโจ้ได้ประกันตัวออกมาสู้คดีใช่ไหมครับ ถัดมานะครับบอกว่า ขอให้เป็นที่พึ่งของปวงชนที่ขาดความเป็นธรรมและเจออะไร มามากๆบอบช้ำกันจนกลัวที่จะ ทำความดีขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ สู้ๆให้ตราชั่งเที่ยงตรง เสมอภาคทุกๆคนทุกๆวาระเรื่องที่เกิดค่ะถัดมานะครับบอกว่าเรามองเข้าไปที่ใจคุณทนายจนมองไม่เห็นผมแล้วค่ะ เมืองไทยไม่ปลอดภัยในสายตาของชาวต่างชาติไปแล้วถัดมานะครับบอกว่า อย่าให้เรื่องเงียบนะคะตอนนี้นะไม่มีข่าวเลยตอนนี้เขาได้ประกันตัวไหม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายรัชพลศิริสาครได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ชื่อว่า คดีน้องชมพู่ลุงพลจะไม่เหลือฝาบ้านหรือเปล่า ซึ่งเนื้อหาภายในนะครับมีดังนี้ครับ ในคดีของน้องชมพู่นะครับ ก็มีคนกล่าวที่ว่า จะฟ้องลุงพลไม่ให้เหลือฝาบ้านเลยซึ่ง หมายความว่าไงและจะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็ลองมาดูกันครับ ว่าการฟ้องไม่ให้เหลือฝาบ้านเนี่ย มันจะทำยังไงกัน คืออันดับแรกคดีน้องชมพู่แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนอาญาก็คือมีโทษจำคุก และก็ส่วนแพ่งคือการเรียกค่าเสียหายแล้วก็มันจะไปเกี่ยวอะไรกับไม่เหลือฝาบ้านเลยขออธิบายให้ฟังก็คือคดีน้องชมพู่เนี่ยครับ อันดับแรกนะครับถ้าจะฟ้องไม่ให้เหลือฝาบ้านเลยเนี่ย อันดับแรก ฝ่ายของแม่น้องชมพู่ต้องสู้ให้ชนะคดีก่อน ถ้าหากว่าชนะคดีแล้วเนี่ย ส่วนอาญาก็คือมีโทษจำคุก ลุงพล ก็จะต้องติดคุก ถ้าหากว่าลุงพลแพ้คดี อันนี้สมมุติถ้ามันเป็นแบบนั้นปุ๊บ ก็ต้องติดคุก ในส่วนแพ่ง ในการเรียกค่าเสียหายก็จะต้องมาพิสูจน์กันว่าทางโน้นเขาเรียกค่าเสียหายมาเท่าไหร่ การที่เป็นข่าวอยู่ก็คือ 5 ล้านบาทศาลก็ต้องมาดูว่า5 ล้านบาทเนี่ย คุณเสียหายถึง5 ล้านบาทหรือเปล่า ก็ต้องเป็นหน้าที่การพิสูจน์ของฝ่ายคุณแม่น้องชมพู่ ว่ามีความเสียหายอะไรบ้าง ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ถ้าหากว่าพิสูจน์ได้ 5 ล้านบาทศาลก็คงจะให้ 5 ล้าน แต่ว่าถ้าพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยศาลก็ให้ตามความเหมาะสม หรือว่าให้ตามความเป็นจริง สมมุติ ถ้าหากผมสมมุติแล้วกันนะครับศาลให้ 5 ล้านบาท 5 ล้านบาทเนี่ยก็ต้องมาดูทางลุงพลมีทรัพย์สินอะไรบ้าง ถ้าหากว่าลุงพลเนี่ย มีตังจ่ายค่าเสียหาย 5 ล้านบาท สมมตินะ สมมติว่าถ้าลุงพลน่ะเขามีตังขนาดนั้น ลุงพลก็จ่ายไป ถ้าหากว่าจ่ายค่าเสียหายแล้ว ติดคุกแล้ว บ้านยังอยู่นะครับ ฝาบ้านยังอยู่นะ อยู่ทั้งบ้านเลย แต่ว่าถ้าหาก 5 ล้านบาทลุงพลมีจ่ายแค่แสนเดียว ขาดอีก4 ล้าน 9เนี่ย ตรงนี้เขาก็อาจจะยึดทรัพย์ลุงพลอีก เพื่อไปบังคับคดี ชดใช้ค่าเสียหาย ตรงนี้ก็อาจจะมีการยึดทรัพย์อะไรโน่นนี่นั่น ก็เลยอาจจะเป็นที่มาของเขานะครับ ที่ว่าฟ้องไม่ให้เหลือฝาบ้าน ซึ่งในความเป็นจริงในทางปฏิบัติคดียังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องมารอกันอีกนาน แต่ว่า ขั้นตอนอันดับแรกเลยเนี่ยจะต้องชนะคดีให้ได้ก่อนนะครับ ทางฝ่ายของแม่น้องชมพู่เนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าชนะคดีได้เนี่ยก็แปลว่าลุงพลทำจริงทำผิดจริง ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องว่ากันอีกทีนะครับ ลุงพลคงติดคุกแหละครับนะ แล้วก็คงไม่เหลืออะไร แต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าง่าย นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เท่าที่ดูคือยังไม่เห็นพยานหลักฐานอะไรที่ชี้ชัดว่าลุงพล เป็นคนกระทำความผิด เพราะฉะนั้นในการที่จะฟ้องไม่ให้เหลือฝาบ้านเนี่ย อันดับแรกจะต้องชนะคดีก่อน อันดับ2คุณจะต้องพิสูจน์ค่าเสียหายความเสียหายที่เกิดขึ้นว่ามีเท่าไหร่ อันดับ3ก็ต้องดูลุงพล มีตังจ่ายค่าเสียหายหรือเปล่า ถ้ามีจ่ายปุ๊บบ้านก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้น การที่จะฟ้องไม่ให้เหลือฝาบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย